สวัสดีค่ะ Six Year with Lisa แห่หวีดเทรนแท็กครบรอบ หก ปีการเปิดตัวลิซ่ารัวๆ เรียกได้ว่าได้รับความนิยมบนโลกออนไลน์ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับ แฮชแท็ก หก Year of Loving Lalisa ที่ชาว Blink Lily แฟนคลับของลิซ่าพร้อมใจกันเทรนให้น้องเพื่อฉลองครบรอบ หก ปี ที่เธอได้รับการเปิดตัวเป็นคนไทยคนแรกที่ได้เข้ามาอยู่ในหนึ่งสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป K-pop BLACKPINK หากเราย้อนกลับไปเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันสิบหก คือวันที่ วาย จี Entertainment ได้ประกาศตัวแนะนำน้องให้ทั่วโลกได้รู้จักอย่างเป็นทางการ ในฐานะสมาชิกคนที่สองของ BLACKPINK กับตำแหน่งแรปและเต้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าเป็น หก ปีที่สาวน้อยคนนี้มาทำให้โลกสดใส มีสีสันมากขึ้น หลายคนยกย่องให้ลิซ่าเป็นไอดอล มีพี่ลิซเป็นแรงบันดาลใจ เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต เธอมีความอดทนมุ่งมั่น เพียรพยายามในการทำตามความฝันของตัวเองให้ประสบผลสำเร็จ แล้ววันนี้ไอดอลคนนี้เธอก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ความพยายามที่เธอทำมาตลอดมันไม่เคยสูญเปล่า เธอเติบโตมาอย่างมีคุณภาพเปล่งประกายความสวยงามอยู่เสมอ จากรุกกี้ตัวน้อยๆของวงการในวันนั้นมาสู่ Queen of K-pop ในวันนี้ ปังทั้งแบบวงและมาแบบเดี่ยว แล้วไหนจะงานแม่ค้างานนางแบบอีกทั้งยังงานเซเลบต่างๆที่ฮอตมากๆอีกด้วย สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ชื่อลลิสาเป็นที่รักของทุกคนตลอดไป ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย ก็มาร่วมสนับสนุนและติดตามให้กำลังใจน้องไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ